มาค่ะวันนี้จะนำภาพบรรยากาศส่งมอบหางดำมาให้ดูนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นรถสไลด์นะคะ ที่จะนำหางดำไปส่งที่เพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ พี่เขากำลังสไลด์ลงแล้วนะ เนี่ยบรรยากาศฝนตกเลย แต่ว่าเราก็ยังทำงานกันอยู่นะคะเพราะว่าต้องทำเวลาเนาะเดินทางไกลนี่ค่ะ ค่อยๆถอยแล้วนะคะ หางดำคันนี้สวยมาก ราคาไม่แพงเลยนะคะพี่ๆแล้วเรายังมีอีกเยอะเลยนะ ให้พี่ๆเลือก นี่ค่ะ เรามาเอาใจช่วยพี่เขากันว่า จะทำได้ไหม ไป ถอยถอยเลย นี่ค่ะ ทุกคนให้กำลังใจพี่เขาอยู่นะ จริงข้างหลัง ข้างหลังยังมีคนแบบคอยเชียร์เยอะมาก นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ส่งมอบหางดำจ้า ยังไงก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ แล้วมาอุดหนุนกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ